สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ หกโมงเช้าเป็นต้นไป เตรียมรับเงินพรุ่งนี้มสามสามเรารักกันผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเป็นงวดที่หนึ่งจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ที่เป็นกระแสสังคมปัจจุบันและที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเตรียมใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังวันพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปงวดที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท ใช้ไม่ใช้ก็ได้สำหรับวันพรุ่งนี้ใช้ครั้งเดียวก็ได้แต่หากไม่ใช้สิทธิ์ใช้เงินภายในวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ยอดเงินจะถูกตัดทันทีนะครับสามารถเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะก่อนรับเงินวันพรุ่งนี้ผ่านเว็บไซต์มสามสามเรารักกัน ดอท คอม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไปก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับมาตรการมสามสามเรารักกันผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนับเป็นมาตรการที่มีมติครม.เห็นชอบอนุมัติให้มีมาตรการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม เพื่อเป็นการเพิ่มกำลังซื้อในช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ระลอกที่สามเป็นการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ สำหรับมสามสามเรารักกันเป็นมาตรการมสามสามเรารักกันที่ครม.ได้เพิ่มเยียวยาเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่เคยได้รับสิทธิ์ทั้งหมด โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่และไม่ต้องกดรับสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทต่อคน ซึ่งจะเป็นการแบ่งจ่ายเงินเยียวยามสามสามเรารักกันให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเหมือนรอบที่ผ่านมา ซึ่งจะทำการจ่ายเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านเมนูมสามสามเรารักกันและผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งสำหรับไทม์ไลน์การจ่ายเงินม สามสิบสามเรารักกันให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะทำการโอนจ่ายเงินเข้าทุกๆวันจันทร์ได้แก่วันจันทร์วันพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และอีกรอบอีกครั้งเป็นครั้งที่สองในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดม สามสิบสามเรารักกันนั้นจะทำการจ่ายเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทด้วยกันนะครับและสามารถจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปหากไม่ใช้สิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันในครั้งนี้ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะถูกตัดสิทธิ์จะถูกตัดเงินทันทีนะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะการเยียวยาม สามสิบสามเรารักกันในครั้งนี้สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม คลิกเข้าไปที่ตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักชื่อนามสกุลรวมถึงวันเดือนปีเกิดคลิกที่ปุ่มตรวจสอบสถานะระบบจะแสดงข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับมาตรการม สามสิบสามเรารักกันในครั้งนี้ซึ่งสังเกตดูนะครับจะมีตารางวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือในวันพรุ่งนี้จำนวนเงินที่จะได้รับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทและอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่หกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเตรียมรับเงินเพิ่มงวดแรกคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์และคิดว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมและมั่นใจว่าอยู่ในระบบประกันสังคมมาตลอดแต่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะครับหรือร้องขอที่สำนักงานประกันสังคมได้นะครับอาจจะมีสาเหตุเป็นเพราะว่านายจ้างบริษัทไม่ได้ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมให้ท่านก็เป็นไปได้นะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม